สวัสดีครับ อยู่กับผมโยนะจ๊ะนะครับ กับผู้เล่น พี โอ เค ฝั่งสีขาวครับผม คุณ hing79 ครับผม แต้มคะแนน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด พบกับคุณ jukekhongming นะครับผม แต้มคะแนน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า ครับ ครับ ในกระดานนี้ครับผม เราจะได้รับชมม้าโยงขวาปะทะม้าโยงขวานะครับ สีแดงครับผมเริ่มกินนะครับ สีขาวกินโต้ตอบ จากนั้นสีแดงทิ่มเบี้ยริมเข้าไป สีขาวกินเข้าตรงกลางครับ สีแดงครับป้องกันด้วยเม็ด สีขาวทิ่มสูงลงมาครับ ฝั่งสีแดงทิ่มยันที่เบี้ยริม สีขาวทิ่มเบี้ยครับ เป็นเบี้ยสูงถาวร ตอนนี้สีแดงถอยเม็ด สีขาวจึงเสริมโคนเข้ามาครับ ฝั่งสีแดงเดินม้า สีขาวเอาเรือมากันไว้ สีแดงเอาขุนขึ้น และตานี้ครับผม สีขาวกินเม็ด สีแดงใช้โคนกิน สีขาวขยับเรือครับ สีแดงขยับเรือเหมือนกัน จากนั้นสีขาวครับหมุนม้าออกไป สีแดงจึงชวนต่อเรือครับ สีขาวครับผมกินแลก สีแดงใช้เรือกินตอบ จากนั้นสีขาวถอยม้าลงไป สีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวครับต้องถอยเม็ดกลับครับผม ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยไล่ตามเข้าไป สีแดงครับผม กินเบี้ยขาวครับ แต่สีขาวไม่แลกครับผม เดินมาฝากเบี้ยไว้ คราวนี้ครับผม สีขาวเอาเม็ดแลกโคนครับ สีแดงครับผม เอาโคนไปไล่ม้า ม้าสีขาวครับผม เริ่มเอามาใช้งานแล้วครับ สีแดงจึงทิ่มเบี้ยเข้าไปครับ จับทั้งโคนจับทั้งม้าครับ สีขาวเลือกที่จะใช้โคนกิน สีแดงครับ กินตอบกลับ สีแดงครับ เอาเรือมาป้องกันเบี้ยครับ สีขาวจึงถอยม้ากลับไป สีแดงเอาม้าเข้าไปเพิ่ม สีขาวเดินเปลี่ยนเป็นม้าเทียมนะครับ แต่สีแดงมีช่องทางเดินโคนเข้าไปหาขุน สีแดงลุก สีขาวครับผม เดินเม็ดที่ขาดนะครับ ฝั่งสีแดง ขึ้นโคนเข้าไป ม้าขาวครับผมจึงเดินมาจับโคนนะครับ ฝั่งสีแดงเอาขุนไปชิด ต่อมาครับ สีขาวเดินม้ามาให้กินแบบนี้ครับผม สีแดงกิน สีขาวจึงเอาเรือลงมาตีรุกครับ สีแดงหลบขึ้นด้านบน สีขาวได้กินม้าคืนแล้วครับ จากนั้นสีแดงใช้เบี้ยหงายกิน โคนสีขาวตามลงมาครับ ม้าสีแดงกินเบี้ย ม้าขาวถอยมาให้เพื่อนผูกครับ จากนั้นขุนไล่เรือ เรือขาวหนีจับโคนครับ เรือแดงจึงไปจับเบี้ย สีขาวรีบกินโคนครับ สีแดงก็กินเบี้ย ขุนครับต้องขยับ สีแดงเอาเบี้ยหงายตามเข้าไป สีขาวเดินม้า สีแดงครับไถขุน ม้าขาวจับเรือครับ เรือขยับตีรุก ขุนนะครับขึ้นมาชิดในตำแหน่งนี้ สีแดงกิน สีขาวเอาม้ากินเบี้ยครับ สีแดงตีรุก สีขาวครับผมจึงเดินขุนหลบนะครับ สีแดงกินเรือ
สีขาวนะครับต่อเบี้ยแต่สีแดงไม่ต่อนะครับ สีขาวครับเอาเบี้ยไหนมาขวางครับสีแดงกินรุก